พัฒนาการความสวย ต้าเหนิง สมฉายาสวยเกินคนค่ะสำหรับต้าเหนิงกัญญาวีกับการพัฒนาความสวยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน พาไปย้อนดูต้าเหนิงกัญญาวีศัลยกรรมอะไรมาบ้าง กว่าจะจึ้งอย่างทุกวันนี้นับวันยิ่งสวยยิ่งออร่าจับค่ะ สมฉายาสวยเกินคนสุดๆกับดาราและนางแบบสาวหมวยหน้าเก๋อย่างต้าเหนิง ที่ไม่ว่าจะลุคไหนก็รอด สวมชุดไหนก็ปังไม่ไหวและกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นมากๆค่ะ ทั้งเรื่องงานความรักสุดแฮปปี้ แต่กว่าจะมาถึงวันนี้เธอนั้นมีการพัฒนาความสวยมาอย่างต่อเนื่อง จึงขอพาไปส่องภาพของต้าเหนิงตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน พร้อมล้วงลึกเคล็ดลับความเป๊ะว่าต้าเหนิงกัญญาวีศัลยกรรมอะไรมาบ้าง ตามไปดูกันได้เลยค่ะ สำหรับสาวต้าเหนิงนั้นเริ่มเข้าวงการด้วยการแคสงานการแสดงและเดินแบบผ่านเวทีประกวดทาง Miss Teen Thailand 2012 และไทยซูเปอร์โมเดล 2013 ก่อนจะแจ้งเกิดในซีรีส์ดังอย่างฮอร์โมนวัยวะวุ่นซีซั่น 2 โดยเธอมาในลุคสาวหมวยแก้มป่องสุดน่ารัก ด้วยความที่เธอนั้นเป็นสาวหุ่นนางแบบจึงไม่ค่อยมีหน้าอกหน้าใจทำให้เธอนั้นประสบปัญหาในการใส่เสื้อผ้า เพราะใส่ไม่พอดีจึงตัดสินใจไปทำเมื่อปี 2561 ส่วนจำนวนซีซีก็ไม่ได้อัพมามากมาย แค่อยากให้ใส่เสื้อผ้าและสวยขึ้นเท่านั้นเองค่ะ หลังจากเข้าวงการมาสักพักสาวต้าเหนิงได้ทำงานหลายบทบาทมากขึ้นทำให้เธอนั้นต้องเปลี่ยนคาแรคเตอร์ตามบทที่ได้รับ รวมไปถึงเริ่มเบนเข็มมาทางแฟชั่น เธอจึงดูแลตัวเองอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งหน้าเปลี่ยนสีผมสไตล์การแต่งตัว จนดีกรีความสวยพุ่งไม่หยุดอย่างทุกวันนี้ค่ะ เรียกได้ว่าต้าเหนิงกัญญาวีเป็นอีกหนึ่งสาวที่พัฒนาความสวยมาไกล จนแฟนๆต่างมอบฉายาสวยเกินคนให้กับเธอค่ะ เพราะไม่ว่าจะลุคไหนต้าเหนิงก็เอาอยู่สวยหรูดูแพงมากค่ะ